ทั่วอนุทวีปอินเดียนะครับ มีเสาหินโบราณตั้งตระหง่านอยู่ เป็นปริศนามานานเกือบ 2,000 ปีเลยทีเดียว สิ่งปลูกสร้างพวกนี้ก็คือเสาอโศกครับ เป็นเหมือนอนุสรณ์สถานที่เก็บงำความลับเอาไว้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่จารึกไว้ในศิลาไปพร้อมๆกันครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ ใครกันล่ะ ที่เป็นคนสร้างเสาพวกนี้ขึ้นมาเมื่อกว่า 2,300 ปีก่อน แล้วเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ และที่สำคัญที่สุด อักษรโบราณที่สลักเอาไว้จนแทบจะถูกลืมเลือนไปแล้วเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวอะไรกับเราบ้าง เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่า คือความมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมในการสร้างเสาเหล่านี้ครับ ซึ่งมันสะท้อนถึงอำนาจที่มหาศาลมากๆของผู้สร้าง ที่ในตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร คือแค่ขนาดก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ เสาแต่ละต้นเนี่ยหนักถึง 50 ตัน โห หนักพอๆกับรถถังสมัยใหม่เลยนะ ลองนึกภาพตามสิครับว่า การสกัดแล้วก็ขนย้ายหินทั้งก้อนที่หนักขนาดนี้ ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดทางวิศวกรรมมากๆเลยครับ ไม่ใช่แค่หนักอย่างเดียวนะครับ สูงอีกต่างหาก สูงถึง 15 เมตรเลยทีเดียว ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็คือตึกหลายชั้นเลยนะครับ แค่เห็นขนาดก็พอจะนึกภาพความยิ่งใหญ่ของโครงการนี้ออกแล้วละครับ แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ เสาหินขนาดมหึมาพวกนี้เนี่ยครับเขาสกัดมาจากหินทรายที่เมืองชูนาแค่ที่เดียวเลยนะ แล้วก็ขนส่งข้ามดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลเป็นร้อยๆกิโลเมตร คือสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า ระบบการจัดการแล้วก็โลจิสติกของจักรวรรดิเมารยะในตอนนั้นเนี่ยมันก้าวหน้าไปมากขนาดไหน แต่ที่เด็ดที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า การขัดมันแบบเมารยะค่ะ มันเป็นศิลปะการขัดผิวหินที่สูญหายไปแล้ว คือขัดจนผิวหินมันเงาวับเหมือนกระจกเลย จนนักประวัติศาสตร์ยังทึ่งกับเทคนิคนี้มาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ แล้วเทคนิคสุดยอดนี้มันมาจากไหนกันล่ะ เรื่องนี้ก็ยังเถียงกันไม่จบเลยครับในหมู่นักวิชาการ บางคนก็บอกว่าน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากเปอร์เซีย แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นภูมิปัญญาของช่างอินเดียเองเลย ซึ่งการถกเถียงกันนี่แหละครับ ยิ่งตอกย้ำว่าเสาพวกนี้มันยังเต็มไปด้วยปริศนาที่รอให้เราไปค้นพบอีกเยอะเลย เอาละครับ พักเรื่องวิศวกรรมไว้ก่อน เรามาดูอีกหนึ่งปริศนาที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการถอดรหัสอักษรโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก และนี่คือเรื่องราวของชายผู้ที่มาไขความลับนี้ครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ สาส์นที่อยู่บนเสาพวกนี้เนี่ย มันเงียบหายไปเกือบ 2,000 ปีเลยนะ เหมือนเสียงกระซิบจากอดีตที่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครเข้าใจ จนกระทั่งการมาถึงของชายคนหนึ่งครับ คนที่ไขปริศนานี้ได้ก็คือเจมส์ ปรินเซปครับ โอ้โห ต้องบอกว่าวิธีการของเขานี่ฉลาดมาก ทำงานเหมือนนักสืบเลย คือเขาเริ่มจากเบาะแสเล็กๆ อย่างการเทียบตัวอักษรบนเหรียญโบราณ จนไปเจอวลีที่มันโผล่มาซ้ำๆกันบนเสา แล้วในที่สุดเขาก็เชื่อมโยงวลีนั้น เข้ากับพระนามของกษัตริย์ในพงศาวดารลังกาได้สำเร็จ และนี่คือคำพูดของปรินเซปเองเลยครับ การค้นพบของเขาได้เผยพระนามของผู้สร้างเสาเหล่านี้ให้โลกได้รู้เป็นครั้งแรก หลังจากที่ถูกลืมเลือนไปเป็นพันๆปี ผู้สร้างนั้นก็คือจักรพรรดิอโศกมหาราชนั่นเอง พอถอดรหัสได้ปุ๊บ เราก็ได้รู้เลยครับว่าทำไมพระเจ้าอโศกถึงต้องสร้างเสาเหล่านี้ขึ้นมา นั่นก็คือเนื้อหาในพระราชโองการของพระองค์ ที่เรารู้จักกันในชื่อว่าจารึกบนเสาครับ ตารางนี้สรุปหลักปรัชญาของพระเจ้าอโศกได้ดีมากเลยครับ จะเห็นเลยว่าแก่นหลักๆของท่านเนี่ยคือเรื่องศีลธรรม อย่างเช่น การมีบาปน้อย การทำความดี ความเมตตา ไปจนถึงความยุติธรรมในสังคม หรือแม้กระทั่งสิทธิสัตว์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นแนวคิดที่ล้ำยุคมากๆในสมัยนั้น พูดง่ายๆ ก็คือเสาพวกนี้มันก็เหมือนกับป้ายบิลบอร์ดขนาดยักษ์ หรือเป็นโซเชียลมีเดียของยุคโบราณเลยก็ว่าได้ครับ ที่ใช้กระจายเสียงพระราชนโยบายของกษัตริย์ ไปให้ถึงประชาชนทั่วทั้งจักรวรรดิ แล้วจารึกพวกนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องใหญ่ ๆ นะครับ แต่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละครับที่ล้ำค่ามาก มันเหมือนเป็นหน้าต่างที่ทำให้เราได้เห็นชีวิตในอดีตเลย ตั้งแต่นโยบายทางศาสนา ชีวิตในวัง หรือแม้กระทั่งช่วยยืนยันสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าได้อย่างชัดเจน เอาละครับ จากตัวอักษรบนเสา คราวนี้เราลองเงยหน้าขึ้นไปดูกันที่ยอดเสากันบ้าง ซึ่งก็คือประติมากรรมรูปสัตว์ที่ทรงพลังมากๆ และเราจะมาเจาะลึกที่หัวเสาที่โด่งดังที่สุดกันครับ หัวเสาสิงห์แห่งสารนาถนี้เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์เลยครับ สิงโตสี่ตัวก็คือการประกาศธรรมะไปทั่วทุกทิศ ส่วนธรรมจักรก็คือการขับเคลื่อนคำสอนของพระพุทธเจ้า และมันไม่ได้จบแค่อดีตนะครับ เพราะสัญลักษณ์นี้ทรงพลังมาก จนสืบทอดมากลายเป็นตราแผ่นดินของอินเดียในปัจจุบัน เป็นการเชื่อมโยงอดีตอันยิ่งใหญ่เข้ากับปัจจุบันได้แบบ ทรงพลังจริง ๆ ส่วนสัตว์สี่ชนิดที่ฐานเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่คุยกันไม่จบเลยครับ ว่ามันหมายถึงอะไรกันแน่ แนวทางหนึ่งก็เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของแม่น้ำในจักรวาลตามความเชื่อโบราณ แต่อีกแนวทางหนึ่งก็เชื่อมโยงสัตว์แต่ละชนิดเข้ากับเหตุการณ์สำคัญในพุทธประวัติเลย ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่างานศิลปะแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันบรรจุความหมายที่ลึกซึ้งไว้ได้หลายชั้นจริง ๆ ไม่ได้มีแค่สิงโตนะครับ ยังมีหัวเสารูปสัตว์อื่น ๆ ที่สวยงามไม่แพ้กันเลย อย่างหัวเสารูปวัวที่รามปูรวา นี่ก็สุดยอดมาก แกะสลักได้สมจริงเป็นธรรมชาติสุด ๆ มันไม่ใช่แค่การแกะสลักหินธรรมดา แต่มันคือการเป่าชีวิตเข้าไปในศิลาเลยค่ะ เป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นเลิศทางศิลปะของช่างฝีมือในยุคเมารยะจริง ๆ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่า มรดกที่จารึกไว้บนหินเนี่ย มันเดินทางผ่านกาลเวลามาถึงเราในยุคปัจจุบันได้ยังไง เสาต้นที่อัลลาฮาบาดนี้พิเศษมากครับ มันเหมือนกับเป็นสมุดบันทึกประวัติศาสตร์ หรือไทม์แคปซูลเลยก็ว่าได้ เพราะมันถูกใช้งานโดยจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ถึง 3 ยุค 3 ราชวงศ์ แต่ละพระองค์ก็มาจารึกเรื่องราวของตัวเองทับซ้อนกันลงไปบนหินต้นเดียว ทำให้เสาต้นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และความชอบธรรมในการปกครองที่สืบทอดต่อกันมา แล้วรู้ไหมครับว่าอิทธิพลของพระเจ้าอโศกเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในอินเดียนะ แต่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันด้วย โดยเฉพาะสัญลักษณ์ธรรมจักรครับ ที่ถูกนำมาตีความใหม่ในศิลปะทวารวดี และสุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรจะสรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีไปกว่าพระราชดำรัสของพระเจ้าอโศกเองจากจารึกฉบับที่ 7 ครับ พระองค์ทรงปรารถนาให้สารนี้คงอยู่ชั่วนิรันดร์ และเมื่อเรามองย้อนกลับไป 2,300 ปีให้หลัง ก็ต้องบอกว่าพระองค์ทรงทำสำเร็จแล้วจริง ๆ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ถ้าภารกิจของพระเจ้าอโศกคือการจารึกสารสำหรับคนในอนาคต แล้วในยุคของเราล่ะครับ มีสารอะไรที่สำคัญพอที่เราควรจะจารึกไว้ในศิลา เพื่อให้มันคงอยู่ไปอีกนับพันปีข้างหน้า